บ้านเราขายเองคือขายโลละ200แต่แถวอื่นบ่รู้คือขายกันกินเอง
อ๋อ เอาตามแบบว่าตามชนบทของเฮาตามไทบ้านเฮาเนาะอยากให้กันกินก็คือกิโลกรัมละ200
บ่ ใช ใช
โอ้โหบ่ธรรมดา
่ กิโลละ 200
<laughs> ถ้ามันออกจริงๆจังๆนี่มื้อหนึงนี่มันสิได้จักกี่กิโลครับอยู่ในนี่ถ้า
ถ้ามันออกจริงๆ
มันเต็มที่เลย
ถ้ามันออกเต็มที่ก็ได้หลายโลได้มื้อหนึงก็ได้ งวดที่มันเคยออกได้5 โลเด้
5 กิโล5 กิโล1,000 บาทเบิ่งครับเบิ่งทีละ มาแล้วมาแล้ว เจอละ เจ้าของสวน ครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับไผเนาะแนะนำชื่อนะครับ
นางเมตตากิสิน
คุณพี่เมตตากิจสินเนาะ
จ้า
พิกัดนี่อยู่ ที่
บ้านหนองหมอบบ้านไม้ไทยพัฒนา
บ้านใหม่ไทยพัฒนา
โอเค
ตำบล
หนองตะเคียนบอน
หนองตะเคียนบอน
อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว
อำเภอวัฒนานครสระแก้ว
สระแก้ว
พอดีเนาะพอดีผมมองเห็นว่ามีการเฮ็ด การเกษตรอยู่ในนี่เนี่ยมันมีหยังเนี่ยครับซอยแนะนำแล้วก็พาพี่พาน้องเฮาเข้าไปเบิ่งเนี่ยว่า
ที่มีหยังแน่บ่สวนครัวมีกับทุกอย่างที่กินได้
สวนครัวมีเกือบทุกอย่างอัน
กินได้นอกจากอันนี้ก็คือมะละกอเนี่ย
มะละกอนี่เป็นสายพันธุ์ใดครับมะละกอ
อันนี้ไซส์เออ โอ้โหแล้วมีหน้าที่ปลูกอย่างเดียว
อ๋อคืออิหยังกินได้คือเราชอบกินหยังมักกินหยังคือเราจะปลูก
กินได้ ใช่
เพื่อบริโภคอันนี้
อันนี้คือมะเขือ
มะเขือบักเขือเฮานะครับ
มะเขืออันนั้นมะเขืออีหยังเขาเอิ้น
มะเขือ
เจ้าพญามะเขือเจ้าพญา
มะเขือพันธุ์เจ้าพระยาลักษณะเด่นของ
มันหน่วยใหญ่
มะเขือเจ้าพระยานี่คือลูกโตเนาะ
หน่วยใหญ่ ลูกโตหน่วยงาม
ลูกโตให้ผลผลิตที่ดี
ใช
แล้วฟังนุ่นเป็น
่ อันนี้เป็นพริกตัวนี้
พริกโอ้ยบักพริก
นี่เป็นบักพริกบักพริกบักพริกที่ปลูกเอง
เป็นพริกที่มีวิธีการปลูกแบบใดครับคือดก
บ่มีวิธีหยังเลย
ขั้นตอนแรกวิธีการปลูก
ขั้นตอนแรกก็ขุดหลุม ขุดหลุมขุดหลุมแล้วก็ปลูกธรรมชาติเฮาล่ะปลูกลงดินเอาหากลงเด้ออย่าเอาปลายมันลง
<laughs>
อย่าหัว อันนี้บักเขือคืน
<laughs> หลักการงานก็ปลูกจั่งใดก็ได้กินเนาะ
แมนป้าตาเอาหักมันลง
อันนี้ บักเขือคืนบ่ ทำใส่ลาบเทาเนาะ
เคยคืน
ฟังพุ่นล่ะครับถอยผ้ายางไปเบิ่งนะ
อันนี้ก็เป็นพริกอันนี้เป็นบัก อื้อ
ฟักทองมันก็มีนะครับ
อื้อ
โอ้บักพริกสะอ่อนอันนี้อิหยังนี่
อื้อมี อันนี้ต้นกาแฟด้วยจ้ะ
ต้นกาแฟสายพันธุ์ใดเนาะครับนี่ กาแฟนี่
กาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า
โรบัสต้า
โรบัสต้า
ที่มาที่ไปที่ได้เอามาปลูกเลยนี่
สายพันธุ์มาจากลาว
จากประเทศลาวเนาะโอ้
ใช่ น้องชายเป็นคนเอามาให้
โอ
เพาะเอ้งปลูกเอง
ได้จักปีแล้วครับต้นนั้น
ต้นนี้ได้ขวบปี
1 ขวบปีผลผลิตนี่นานปานใดค่อยจะได้เก็บ
ยัง ประมาณ 2-3 ปี
2-3 ปี
อันนี้ก็ตรง
ตรงนี้มีคือเรามีตลาดรองรับอยู่แล้วแม่นบ่
จ้าอันนี้บ่อึดขอให้มีผลผลิตส่งเขา
อ๋อ โอ้ยพี่นะครับ
พี่เขา
บักพริก โอ้ดกคักดกแน่
นี่มาเบิ่งทางพี่พี่เขาพี่โอ้ยเห็นไหมปวดเอาซอ
สวนพริกมันครับ
สวนมีอันนี้มีสวนพริก
สวนพริกฟังพุ่นล่ะฟังพุ่น
ฟังนี่บ่ฟังนี่ก็จะเป็นผักเด้อตัวนี้
ฟังทางนี้จะเป็นผักนะเป็นตรงนี้เพิ่นจะเฮ็ดเป็นสวนครัวเด้อครับเด้อ
สวนครัวนี่มันจะมีผัก
สำหรับเครื่องครัวที่จะ
มีผักอันนี้เขาเรียก
ดำรงชีพดำรงชีวิตเฮาเนาะ
อันนี้เขาเอิ้นผัก แถวเรื่อย
ผักชีใบเลื่อย
มีไปเรื่อยแล้วก็มี
ถ้าภาษาบ้านๆเฮาเอิ้นว่าใบหูกระต่ายบ่ แม่นบ่
จักแล้วก็ อันนี้ก็ผัก
โอ้ไผฮู้ก็ซอยบอกได้ไหมครับ
อันนี้ก็เอิ้นผักตังโอ
ตั้งโอ
เออพอได้ใส่ต้ม
พอได้ใส่ต้มเนาะอยู่จังซี่ก็อยู่แบบสำบายเลยครับเบิ่ง
เบิ่งบักพริก
ทิวทัศน์บรรยากาศเนาะครับอยู่ไร่อยู่นา
เนี่ย งัวบอกเราเนี่ย
นี่ก็งัวเพิ่นเลี้ยงงัวนำครับเพราะว่าเพื่อจะใช้ประโยชน์ตรงนู้นเพิ่นจะมีมูลสัตว์เนาะ
เออ
ตรงนี้จะบ่มีการใส่สารเคมีแม่นบ่ครับ
บ่มีอันนั้นเบียร์กาแฟ
พาไปดูหน่อยครับ
อันนี้คือ
เพาะเองปลูกเองหรือ
เพาะเองปลูกเอง
อ
นี่ไง
๋อ
วิธีการเพาะแล้วก็มาใส่ถุง แล้วก็จะเป็นต้นอย่างนี้
อันนี้เพาะจากเป็นแบบเฮาสั่งเบี้ยมาหรือเฮา
อันนี้
มีเมล็ด
อันนี้จะมีเมล็ดมาแล้วก็มาเฮ็ดตรงนี้จะเป็นตรงที่ว่างนี่จะเป็นแปลงเขา เวลาเขาเกิดก็คือมันจะเป็นองค์ขึ้นมาแม่นบ่
อ๋อ
ขึ้นมาปุ๊บเขาก็ถอนแล้วก็มาเหน็บใส่ถุง
อ๋อเป็นการอธิบายให้พี่ให้น้องฟังเนาะเพิ่นจะเพาะเมล็ดก่อน
เพาะเมล็ดก่อนมันขึ้น
จะเอามาใส่ถุงเพาะชำอย่างงี้แม่นบ่
ใช่ อาจจะคุ้นคู่มันขึ้นก่อนแล้วก็ทีนี้เขาก็เอาเมล็ดเพาะแล้วก็เอาดินถมอย่าถมเยอะ
อ๋อ อ๋อดินที่เฮาใส่นี่เป็นดินพื้นบ้านเฮานี่บ่รึจั่งใด
ดินนี่ ดินนี่แหละดินที่ขี้งัวขี้ควายที่ว่าเฮาอัน
อ๋อ บ่มีอย่างอื่นเจือปนเลย
บ่
ดินก็ดินธรรมชาติ
ดินล้วนล้วนเลยเดี๋ยว
โอ้
นี่เห็นบ่มีอันมีไส้เดือนนำ
โอ้ดินเพิ่นดีแรงครับเบิ่ง
เพิ่นมีหูไส้เดือนนำ
เออๆๆๆ
ดินล้วนๆนี่ล่ะหมู่นี่ล่ะ
ดิน ธรรมชาติยังคงอยู่สภาพเดิมเนาะสิ่งแวดล้อมก็ดี
แล้วก็ เออ ก็มาปลูกอันนี้เบี้ยบ่ทันเอาออกว่าสิเอาออกปลูกมันงามก่อน
อันนี้มีการปลูกเพื่อจำหน่ายต้นพันธุ์นำบ่ครับ
อันนี้บ่จ้ะเพราะว่าเขาสั่งนายมาบ่เยอะ
อ๋อ อ๋อ
เอามาให้เขาเอามาให้พี่ลองดูก่อน
คือกำ ลังการผลิตเรานี่
ยังกำลังเริ่มต้น
ยัง บ่เพียงพอเนาะแต่ว่า ต่อไปบ่แน่เนาะ
บ่แน่
เออต่อไปเราอาจจะผลิตต้นพันธุ์เมล็ดพันธุ์กาแฟอะหยังก่อนนะ
โรบัสต้า
โรบัสต้านะครับเด้อ
โรบัสต้า
ถ้าใครสนใจเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งเบอร์โทรของ
เออ
คุณพี่เพิ่นเอาไว้ให้
นี่ นี่เพาะเองเพาะเองแล้วก็ปลูกเอง
อ๋อ เพาะเองปลูกเอง
นี่ขนาดพันธุ์มันเด้นี่
อืม
บ่ทันลงขุมมันข้างล่าง
เดี๋ยวเราจะพาเลาะไปเบิ่งฝั่งพู้นนี่ก็เป็นแปลงผักเพิ่นเนาะเพิ่นปลูกเนาะอยู่ไร่อยู่นาปลูกอยู่ปลูกกินใช้ชีวิตแบบพอเพียงบ่เพิ่นว่า
ใช่พ่อหลวง
เออตามแนวพอครับสุขใจที่ได้เฮ็ดเนาะ
ชีวิต จะ สุขใจเลยเนาะ
เป็นหยังคือมักมาเฮ็ดการเกษตรแรงโน้มน้าวแรงจูงใจมันเกิดจากอิหยังลองเล่าให้ฟังเบิ่งแหน่
ทำไม แรงจูงใจมาจากอีหยังติ
ครับผม
มาจาก เว้าง่ายๆซะพ่อแม่พาเฮ็ด
อ๋อคือเลือดเนื้อเชื้อไขหรือต้นกำเนิดความเป็นอ่ยู่เรามาแต่กี้เนาะสมัยแต่กี้เราก็อยู่กับไร่กับนาอยู่กับการเกษตรอยู่แล้วเนาะ
มันเป็น ใช ใช่
อ๋อ
พ่อแม่พาเฮ็ด มันก็เป็นแนวปลูกฝังเรามาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่
อืม
มันก็เป็นแบบว่าปลูกฝังในสายเลือด
อ๋อๆๆแต่เราเฮ็ดอยู่นี่ก็มีความสุขโอ้มันกาแฟเพิ่นเป็นเม็ดแล้วครับแต่ว่าอันนี้เม็ดมันบ่นี่
จ้ะมันกำลังบ่ทันใหญ่
อีกจักมื้อจักเดือนอีกถึงจะสามารถเก็บได้
ก็ยังบ่เข้าใจเพราะว่าเริ่มปลูกเริ่มศึกษา
อ๋ออันนี้กำ ลังเริ่มศึกษาเพิ่นปลูกหลายเด้อครับเบิ่ง
เห็นบ่
สวนกาแฟต่อไปอาจจะมีคาเฟอยู่นี่ครับ <laughs> โอ้
ลูกมันไม้ไผ่
โอ้
เนี่ยลูกมัน
นี่ครับเมล็ดกาแฟสดปีหนึ่งบ่
พัน ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเป็นเมล็ดแล้วอ้าวผมก็งงคือกันเด้อครับบ่รู้ว่า
ถ้าบำรุงดีๆคันรดน้ำดีๆคือปานนี้เขาก็ได้ผลผลิตแล้ว
เราบ่ต้องใช้อิหยังแบบว่าบำรุงสักอย่างเลยคือรดน้ำอย่างเดียว
บ่มีหยังดอก ใช่ตรงนี้ก็จะแปลงสวน
ใช้แค่น้ำ
แปลงสวนหอม
อันนี้ก็เป็นสวนครัวคือกันเพิ่
สวนครัว
นเอาออกจำหน่ายไปเยอะแล้วครับ <laughs>
เหลืออยู่แปลงหนึ่ง
ก็เหลืออยู่แปลงสองแปลงประมาณนี้ครับ
เป็นแปลงหอมอันนั้นปลูกใหม่เหลืออีกสอง้แปลงยังไม่ปลูก
โอ
ป้าจะเริ่มต้นปลูกแต่ยังไม่ปลูกเลย
เพิ่นก็ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นี่แหละครับ
นี่แหละ
ปลูกเอง
ปลูกเอง
เนาะปลูกเองกินเองโอ
ใช่
้
ขายเอง
เบิ่งครับ ขายเองพร้อม
พ่อค้าคนกลาง
เพิ่น มีรายได้เนาะจากตรงนี้ก็เลยอยากพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่า รายได้นี่โดยเฉลี่ยนี่มื้อหนึ่งนี่ กำหนดเลยว่ามื้อหนึ่งนี่รายได้เฉลี่ยโดยที่บ่ต้องไปหยังเลยอยู่แต่บ้านเจ้าของนี่
ถ้าจะขายจริงๆเฉลี่ยนะ
ครับผม
ทั้งหอมทั้งพริกมื้อหนึ่งถ้าเราจะวันก็ประมาณ ประมาณ200กว่าบาทเกือบ 300
แต่ว่าเรา 200ถึง300บาททุกวัน
ใช่
โอ้นี่เราก็สามารถอยู่ได้แล้ว
อยู่ได้แล้ว
อ๋อ
ถ้ามื้อใดขี้คร้านก็บ่ไป
อ๋อ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเก็บผลผลิตตัวนั้นไปขายบ่แต่ว่าออร์เดอร์ที่ไทบ้านสั่งนี่คือ
ว่าเราขยันขยันเออว่ามื้อนี้ มี
เยอะแยะมากมายแล้วโอ
เออโอเค้
ครับ
บ่ได้ออกตลาดนัดจักเที่ยแล้ว
เดี๋ยว
ขายแต่นำบ้าน
พี่เพิ่นจะพาเข้าไปเบิ่งสวนป่าตรงนั้นเพิ่นปลูกไว้สำหรับ
ไป
เป็นร่มเงา แล้วก็ปลูกเพื่อจะเป็นแหล่งอาหารนะครับแหล่งอาหารที่ว่านี่บ่แม่นเพิ่นเก็บไปเบิดแล้วบ่เพิ่นเข้ามาเก็บเห็ดเกือบทุกมื้อครับ
แม่นมื้อวานก็เก็บไปเป็นโล2โลเนาะ
โอ้
แต่ว่ามื้อนี้จักสิเห็นบ่เห็นเด้อพี่น้องเอ้ย
<chuckles> จักมื้อนี้จักสิเห็นบ่เห็น <laughs>
เออ เพราะว่าเก็บออกเพิ่นกำลังเกิดเพิ่นกำลังเกิดมันก็เลยบ่เข้าใจว่าเพิ่นจะเกิดทั่วไปบ่
อืม อันนี้น้อยหน่าเนาะพันธุ์หยังนี่น้อยหน่านี่บักเขียบบ้านเรานี่ล่ะนี่
บักเขียบบ่รู้ว่าพันธุ์หยัง
แต่ก็
พุ่นน่ะ
คือ อะไรกินได้ปลูกเลย
ปลูกเลย
เด้อครับในถ้าที่ผมย่างเข้ามานี่คืออิหยังที่กินได้นี่เพิ่นจะปลูกนะครับอะไรที่จำเป็นในสำหรับครัวเรือนนี่กำลัง
น้อยหน่า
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 โอ
น้อ้ยหน่าอันนี้
อันนี้อิหยังนี่
เขาเอิ้น
กระเจียวบ่
ดอกกระเจียวกำลังเกิด
กระเจียวเป็นดอกแล้วโอ้เก็บไปจักรุ่นแล้วครับนี่
เก็บ3-4รุ่นแล
เก็บ้ไป 3-4รุ่นแล้วเนาะมันอาจจะเป็นเขาเรียกหลาไปแล้วเนาะ
ว เออ เออหลาไปแล้ว
เออมันหลาไปแล้ว
ดอกกระเจียวกำลัง
มีต้นยาง
อันนี้ปลาคาเพิ่นเอาหุ่นมันถางมัน
นี่ป่าข่า
เออปลาคาบ่ถ้าบ่ถางมันจะรก ไหนเนาะ
โอ้ต้นเพิ่นจะปลูกต้นยางไว้เป็นฮ่มนะครับแคม
ต้นยางแล้วก็ปลูก
แม่นต้นยางบ่ต้นยางเนาะยางนา
ต้นยางยางนาอันนี้
อืม
ยางนาแล้วก็ปลูกต้นกาแฟ กวัก
อ๋ออันนั้นจะเป็นแปลงแรกๆที่ปลูกตอนที่เอากาแฟมาปลูกเนาะเพื่อจะเลี้ยงกันกับ
ใช่ๆๆ
ยางนาเรา
เออนี่
ได้อาศัยกัน
อันนี้ก็สินี่อันนี้ก็ป่ากระเจียวอันนี้ปลูกซับไปอันนี้นั่นคือพื้นที่ว่าง
ป่ากระเจียวนะครับให้พี่น้องสังเกตเบิ่งโอ้ยคิดฮอดน้ำพริกเด้
นะ
<laughs> นี่ครับป่ากระเจียวเพิ่นแต่ว่าเพิ่นได้เก็บผลผลิตไปจำหน่าย
ใช่อันนี้
เกือบทุกมื้อนะครับแล้วบางทีก็ มื้อเว้นมื้อแหน่แล้วแต่มื้ออยากได้
ใช่
อยากได้น้อยก็บ่ไป
บ่ไป
รอเขาสั่งอยากได้หลายออกขายเอง
ใช่
นั่นแหละครับเขาเอิ้นว่าเป็นนายตัวเองมีอาชีพที่แบบว่า
อันนี้
เราบ่ได้มีหลายแต่ว่าเราก็มีรายได้อยู่ตลอดเนาะ
ใช่อันนี้ก็เป็น ต้นมันอิหยังเกาะ สาคูจีน
ไหนสาคู
นี่สาคูจีนอร่อยที่สุดในโลก
อืม อร่อยที่สุดในโลก
เออเป็นมันที่อร่อยที่สุด
อ๋อสาคูไอ้ที่เป็นหัวขาวๆบ่
บ่ใช่
อันหมู่หนึ่งก็เป็นหัวขาวที่เคยเห็นเนาะ
อันนั้นเป็นสาคูเราบ่รู้ว่าสาคูอิหยังมันมีอยู่ต้นหนึ่งอยู่หั้นอันนี้สาคูจีน
อืม
เนี่ยเป็นเวิ้ง
รสชาติมันสิเป็นจั่งใดเนาะครับ
รสชาติมันจะเป็นแบบมันๆหวานๆ
อืม
มันจะเป็นมันๆหวานๆ
สำหรับต้มจิ้มหรือว่ากินดิบ
ต้มกินซื่อๆมันสิได้รสชาติกว่าสาคูอย่างอื่น
ต้มกินเลยอ๋อ อ๋อได้อรรถรสกว่า
ใช่
เขียวชอุ่มเลยครับ อุดมสมบูรณ์ อีกบ่อยากจะคิดเลยว่าอีกประมาณ 3-4 ปีข้างหน้าตรงนี้จะเป็นแบบเป็นทั้งร่มเงาเป็นทั้งผลผลิต
ต้นพยอมใช่อันนี้เป็นปลา
เนาะ
เขาเรียก
ต้นอิหยังนี่กำลัง
ต้นเพิ่นอีหยังเนาะเอาผู้ใด
กระชายบ่
ต้นกระชายปลากระชาย
ป่ากระชายนี่เพิ่นจะปลูกไว้
เนี่ยอันนี้เชื้อเห็ดเชื้อเห็ดกำลังเกิด
เห็ดอิหยังครับนี่ เชื้อเห็ดอิหยัง
เสื้อเห็ดปลาเฮานี่แหละแต่บ่ฮู้เขาขึ้นมาเขาจะเป็นเห็ดอีหยังนะนี่แหละขาวๆ
เชื้อเห็ดป่า เออ อ๋อ
เนี่ยเสื้อเห็ดปลาเฮานี่ล่ะมันจะเกิดมันจะคล้ายๆว่าจะเป็นเห็ดขาว อาจจะเป็นพวกเห็ดละโงก
โอ
มันจะเป็นเสื้อของเขาเสื้อเขากำลังเดิน
้
เนี่ย
หมายถึงว่า กรณีที่เชื้อมันเกิดขึ้นเราได้เอาเชื้อหรือว่าเอาหยังมาหว่านหรือว่ามาเพาะบ่
บ่ จ้ะเพราะว่ามันจะเกิ
เกิดเองโดยธรรมชาติเนาะ
ดปฏิกูลของเขาเองเขาสิสร้างของเขาเอง
เอาง่ายเลยคือ
ระบบธรรมชาติ
เราสร้างธรรมชาติให้มันใกล้เคียงที่สุดแล้วเขาก็จะมีเองเนาะ
เออแล้วเขา ก็จะเกิดของเขาเอง
อ๋อ
เขาจะเกิดของเขาเอง อันที่ในสวนป่าใหญ่ๆเขาเจ้าก็บ่ได้เอาหยังไปใส่เดะแต่ว่ามันเกิดได้จั่งใดก็คือเราก็เฮ็ดแบบเขา
อ๋อมองธรรมชาติส่วนนั้นแล้วก็เรามาปรับป่รุงใช้ในธรรมชาติในสวนของเรา
เราบ่ต้องไป ใช เราบ่ต้องไปคิดว่าเราต้องเอาเห็ดอันนั้นเห็ดอันนี้มาปลูกดอกเดี๋ยวเขาเกิดของเขาเองถึงเวลาเขาก็เกิดเอง บ่ต้องไปวิตกเล
<laughs>
ยว่าสิเอา
โอ้ฝั่งนี้เป็นป่าเลยเนาะฝั่งนี้
ทางนี้จะเป็นป่าจ้ะ
อันนี้ปลูกไว้เพื่ออนุรักษ์พันธุ์ไม้หรือว่าปลูกเพื่อ เลี้ยง ผลผลิตที่เราจะกำลังจะมีอยู่ณตอนนี้
ก็สองอย่าง
ทั้งสองอย่างเลย
ทั้งสองอย่าง
เพราะว่าเท่าที่ผมเดินมานี่เนื้อที่ก็บ่น้อยกันนะครับเป็นกาแฟนี่ เยอะมาก
เออกาแฟนี่คือปลูกหม้องใดว่างปลูกซับไปเลย
<chuckles> อืม
เขาจะโตบ่โตแล้วก็แล้วแต่กำลังเขา
อ๋อ
ให้ปุ๋ยให้หยังเขาก็โตตอนนี้มันบางหันมันแล้งมันก็เลยออกเหลืองๆช่วงมันแล้งมันก็จะเหลืองแหน่มันบ่ทันได้น้ำฝนมันก็ตก
อ๋อช่วงหันบ้านเราแล้งเนาะ เอ๊ไม้อิหยังเนาะครับนี่
อันนี้ไม้กะยอมอันนี้ต้นกะยอม
ไม้ ขะยอม
ไม้พะยอม
ไม้พะยอม
เนี่ยต้นไม้พะยอม
ไหนครับผม
นี่ได้6 ปี
6 ปี
6 ปี
ไม้พะยอมอันนี้ปลูกเพื่อ
ปลูกเพื่อ บอกว่านะ บอกคักๆว่าปลูกเพื่อใจรัก
อ๋อ
อยากมักต้นไม้
โอ้มักต้นไม้เราเป็นคนมักธรรมชาติ
ใช่ ปลูกแบบใจรัก
มาอยู่แล้วเออ
ปลูกแบบใจรัก
รักธรรมชาติอยู่แล้ว
มองนี่ก็จะเป็น
อ่า
เขาก็จะเกิดเห็ดของเขาอยู่เด้
อืมโอ้โฮเบิ่งครับเบิ่งรอยหาครับ <chuckles> รอยเขาเขี่ยจนหมุนแล้ว
ห้อยเคีย ห้อยเขาเคียจนมุนแล้ว เออ
เออเดี๋ยวเราจะเบิ่งสดๆตรงนี้เลยดีกว่า
เขาเคลียร์จนมุนหมดแล้ว
เห็ดที่เพิ่นหากันนี่เป็นเห็ดอิหยังครับ
เห็ดเพาะเห็ดเพาะเดี๋ยวเด้อเห็ดเพาะ
เห็ด เผาะติเอ๊โอ๊ยมีโอกาสได้เห็นบ่น้อ
โอ้ยเห็ด
แล้วเป็นหยังต้องใส่อันนี้
ไม่บ่ใส่ไม้บ่ได้บ่เคลียร์มันจะบ่เห็นนะ
เคลียร์ อ๋อลักษณะการเกิดนี่ เกิด
เกิดมันจะ
มันเกิดแบบใดคือจะต้องเคลียร์มันบ่ได้พ่นดินมาเลยบ่
มันบ่ได้พ่นดินมันสิอยู่น้ำดินที่แตกคุยุอันนี้ห้อยเขาเคลียร์ไปแล้วตัวนี้อันสิเคลียร์ให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง
อ๋อ เออๆๆ
มันจะมีอัน เอาเมื่อกี้เอาไปย้ายนั่นเอาไปเป็น ครึ่งโลพอแล้วอันนี้ไงเอาดูดิ
เอ อนี่ครับเจอแล้วครับเจอ
นี่ไงบ่ได้ไปไกลเด้
แล้ว นี่เนาะ สดๆนี่บ่เขาเอิ้นเห็ดอิหยัง
ยังไง นี่ละ เห็ดเพาะฝ้าย
เห็ดเพาะฝ้ายแล้วแกะขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่มันเป็นจั่งใด เบิ่ง
เพาะฝ้ายเดี๋ยว
เอาสักตัวอย่างสักอันสองอันก็พอ
เนี่ย เป็นแผงเลยนี่ไง้
โอ เห็ดเพาะฝ้าย
นี่ไงเห็ดเพาะฝ้ายเนี่ย
อ๋อก่อนที่เราสิเก็บไปปรุงอาหารหรือว่า เราต้องเฮ็ดในลักษณะใด
เฮาไปเฮาก็ต้องล้างแล้วเอาสปอร์ตรงนี้มา
ล้าง อ๋อตรงนี้เขาเรียกสปอร์
สปอร์
อ๋อ
สปอร์สปอร์หรือสกอร์
สปอร์
สปอร์
หมายถึงว่ามันจะเป็นเชื้อที่สามารถ
เสื้อใช่นี่แหละ
เฮ็ดให้ เกิดเห็ดได้เนาะ
นี่เห็นปะ
อันนี้เป็นเห็ดหยังก่อนนะ
เห็ดเพาะฝ้าย
โอ้ยผมก็บ่ถนัดเนาะ
แล้วก็จะมีเห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะหนังก็สิเป็นประเภทว่าขึ้นมาเอง
เห็ดเพาะ เห็ดเพาะหนังจะขึ้นมาเองลักษณะที่ต่างกันระหว่างเห็ดเพาะฝ้ายกับเห็ดเพาะหนังคือ
มันจะ อันนี้เห็ดเพาะฝ้ายมันสิเป็นประเภทว่ามียุงมีใยเยอะ
อ๋อ
เห็ดเพาะหนังมันจะบ่มียุงมีใยมันจะขาวคล่อน
ลักษณะที่ต่างกันข้างในคือสีแตกต่างกันบ่หรือลักษณะใด
สีมันจะกำกว่ากันสีมันจะออกสีน้ำตาลน้อยๆ
อ๋อ เห็ดเพาะธรรมดาจะเป็นสีน้ำตาล
เห็ดเพาะฝ้ายบ่เห็ดเพาะหนังสิเป็นสีออกจากสีน้ำตาลจักหน่อย
อา
แต่ว่าเห็ดเพาะฝ้ายจะเป็นสีขาว
อ้าวอ๋อ
นี่
ผมก็เพิ่งเข้าใจ
นี่เห็นบ่บ่ได้ไปหาไกลดอกบ่ได้ขึ้นโคกดอก
โอ้ เบิ่งเด้อครับเพิ่นบ่ต้อง เข้าป่าเข้าดงเพื่อที่จะไปหาเห็ดเพิ่นมีสวนของเพิ่นเพิ่นปลูกเนาะก็ต้นไม้ก็เลี้ยงคนบัดตานี้ก็ให้ผลผลิต
เพิ่นก็
อันนี้ก็สามารถจำหน่ายได้แม่นบ่
ได้ เขาสั่งบ่มี
อ๋อ ตอนนี้ผมอยากทราบว่าราคาของเห็ดเจ้าตัวเนี้ยอยู่ที่กิโลละเท่าใดครับ
โลละ ตอนนี้บ้านเราขายเองคือขายโลละ200แต่แถวอื่นบ่รู้คือขายกันกินเองบ่
อ๋อ เอาตามแบบว่าตามชนบทของเราตามไทบ้านเราเนาะอยากให้กันกินก็คือกิโลกรัมละ200
ใช ใช
โอ้โฮบ่ธรรมดา <laughs> ถ้ามันออกจริงๆจังๆนี่มื้อหนึ่งนี่มันสิได้จักกี่กิโลครับอยู่ในนี้ถ้า
่ โลละ 200 ถ้ามันออกจริงๆ
มันเต็มที่เลย
ถ้ามันออกเต็มที่ก็ได้หลายโลได้มื้อนึงก็ได้ งวดที่มันเคยออกได้5 โลเด้
5 กิโล5 กิโล1,000 บาทเบิ่งครับเบิ่งติล่ะ <laughs>
ถ้าได้ซุมื้อก็ดีถ้าได้ซุมื้อ
แต่ว่ามันจะเป็นฤดูกาลเนาะ
ใช่ไปตามฤดูกาล
แล้วก็คือเก็บแบบว่าเก็บเล็กผสมน้อยมันมีหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นพริก
เออ ใช่
มะเขือ
เนี่ยมันมีทุกอย่าง
แม่นบ่แต่ว่าหั้นผมเห็นอิหยังก็บักแฟงรึบักฟักก็ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่ามัน
อันนี้คือเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะฝ้ายดุ
เห็ดเพาะฝ้าย
อ๋อ
มัน ขึ้นตามโคนที่เราปลูก
อันนี้เคลียร์แค่น้อยเดียวนะครับนี่เพิ่นเคลียร์แค่บริเวณนี้ถ้าเกิดว่า เคลียร์ไปทั้งหมดเนี่ยในป่าเนี่ย โอ้ผมว่ามันเป็นแบบว่าเป็นทรัพย์สินเป็นสมบัติมหาศาลเลย
เขาเรียกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำ
เนาะ เออเป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำ นี่นะครับไก่ เลี้ยงไก่เพื่อเป็นอาหารเนาะเดี๋ยวสิว่าเพิ่นบ่มีแหล่งอาหารพู้นครับ ส่วนมากเพิ่นก็ไปหากินตามธรรมชาติอันนี้เป็นไก่บ้านบ่ครับ
ใกล้บ้านใกล้บ้านื
อ มตัวนี้ก็สามารถสร้างรายได้ได้คือกันแม่นบ่
สร้างรายได้ได้อยู่เพราะว่า
ปัจจุบันนี่อยู่ราคากิโลกรัมละจักบาทเนาะครับนี่
กิโลกรัมละ100พวกนี้
อืม
แต่ว่าตัวใหญ่จำหน่ายเบิดเหลือแต่รุ่นลูกมัน
อ๋ออันนี้จำหน่ายไปแล้ว
ใช่เหลือแต่รุ่นลูกมัน้
จำหน่ายไปแล้วโอ ใช้ระยะเวลาจักเดือนครับถึงจะสามารถจำหน่ายไก่อันนี้เป็นไก่บ้านเนาะ
แต่ว่า
ไก่ บ้านแท้ๆเลย
ก็ระยะหนึ่งกับ เพราะว่าเราเลี้ยงธรรมชาติเราบ่ได้ขุน
อ้าวบ่ได้ขุน
มันก็อาจจะโดนแหน่
ประมาณ4เดือน5เดือนได้บ่
ประมาณ
อ๋อ4-5เดือนนี่ก็คือทำเงินให้เราได้แล้ว
ใช่
อ๋อเฮ็ดเป็นตัวเงินได้ด้วยเป็นอาหารด้วย
ใช่เพราะว่า เขาอยู่ แบบธรรมชาติ
อ๋อ
ออกจากนี้เขาก็เข้าป่ายูคาจั่งซี้นะ
พู้นนะครับป่ายูคา
เออเขาก็ไปเคลียร์เขาไปหา
<laughs> ฝั่งนั้นเป็น
คอกเป็ด
ฝั่งนี้เป็นคอกเป็ด
เป็ดก็จำหน่ายออกไปเบิดแล้วเหลือแต่แม่กับพ่อพันธุ์
อ้าวไก่ป่าไก่แจ้
เออ
อ๋อเป็ดอันนี้คือเหลืออยู่
เหลืออยู่คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งแต่ว่าหมู่ลูกหมู่ที่รุ่นใหญ่นี่คือจำหน่ายไปหมดแล้ว
จำหน่ายไปเบิดแล้ว
มีเท่าใดขายเบิดตัวคันว่าซั่น
เหลือแต่ไหนกำลังหมอบกำลังทำพันธุ์อยู่น่ะกำลังหมอบอยู่ในห้างตัวนี้ไว้ก่อนตัวนี้
<laughs> อ๋อ เพราะฉะนั้นแล้วการเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่นี่ที่มันจะสร้างรายได้ให้เรานี่
ใช่
ก็คือเราจะเฮ็ดเลยแม่นบ่
ทำทุกอย่าง
โอ้ทำทุกอย่างเพิ่นสิเก็บเล็กผสมน้อยบางที
ทำ ใช่
ผักอาจจะได้100อย่างอื่นอาจจะได้200แต่ว่าเราจะได้ทุกมื้อแม่นบ่
ใช่
อ๋อ
อันนี้
เขาเอิ้นว่า ได้กินพร้อมแล้วก็ได้เงินใช้พร้อมได้เก็บพร้อม
กิน อันนี้ก็เป็นเล้าไก่อันนี้ก็เป็นเล้าข้าว
อืม
อันนี้ก็เป็นคอกวัวพื้นที่ตรงนี้คือบ่เฮ็ดหยังก็คือไว้งัวเดินกินหญ้า
สำหรับเลี้ยงสัตว์เนาะ
สำหรับเลี้ยงสัตว์
อ๋อตอนนี้ปัจจุบันมีอยู่จักตัวงัว
7 โตจ้ะ
7ตัวโอ้โฮราคา <laughs> เป็นสายพันธุ์ใดครับที่เลี้ยงเนี่ย
สายพันธุ์ ถ้าบอกสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์พันธุ์ผสม
สายพันธุ์ผสมอาจจะเป็นบราห์มันผสมกับ
บรามันแล้วก็ชาลาเล่
บราห์มันผสมชอโรเล่
ใช่ มันก็ออกมา
อ๋อ
ไม่รู้
เป็นสายพันธุ์ผสมไปเลย
สายพันธุ์ผสมบอก
บราห์มันผสมชอโรเล่เนาะชอโรเล่นี่คือโครงสร้างน่าจะใหญ่
โครงสร้างก็ใหญ่
เออ
ชาลาเล่คุณชาลาเล่อันนั้นก็เป็นพร้อมอาจจะเป็นบรามันผสมชาลาเล่มันก็
บ่กล้าเข้าใกล้เด้อครับเพิ่นหันมาทางพี่แล้วคันไปผมว่าบ่แน่ครับ
จะบ่รอด
<laughs> บ่รอดดอกครับ <laughs>
บ่รอดบ่รอด
มีไฟบ่นี่
บ่มีจ้ะ
อึ๊บ ครับ
คือนี่มันซื่อ
สุดท้ายนี่เนาะ สุดท้ายเนี่ย ผมอยากให้คุณพี่เมธเนี่ย ฝากแนวคิดให้กับเกษตรกร หรือ FC ของเฮาที่เบิ่งอยู่เนี่ยว่า การเกษตรเนี่ย เฮาสิต้องเฮ็ดจั่งใด ลักษณะใด มันได้อิหยังแหน่ มีแนวคิดหยังฝากกับเกษตรกรบ่ ก่อนที่เฮาจะมาเฮ็ดอันเนี้ย แรงโน้มน้าว แรงจูงใจมันเกิดจากอิหยัง ครับผม
แนวคิด
ครับผม
อันดับแรก ขอให้มีใจฮัก
ใจต้องรักก่อน
ใจต้องรัก อันดับสอง กำลัง กำลังของจะเฮ็ด อ๋อ เฮาต้องเฮ็ดก่อน เฮาเฮ็ดก่อนหนึ่ง เฮ็ดก่อนผัว เฮ็ดก่อนลูก ถ้าเฮาเฮ็ดได้ เขาก็เฮ็ดนำก้นเฮา
อ๋อ
เขาก็จะเฮ็ด เขาจะซอยเฮา คันว่าเฮาปลูกพริกปลูกหยัง แต่ถ้าเป็นพ่อบ้านเขาเห็นเขาก็จะมา เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ซอย เขาก็เดินสายแป๊บสายยางให้ แม่นบ่ แรง ทีนี้อีกอย่างหนึ่ง เฮาก็ต้องเฮ็ดด้วยกำลังเฮาก่อน ก่อนสิให้คนอื่นมาซอย
มีแฮงแค่ใดเฮาเฮ็ดแค่นั้น
เฮาเฮ็ดแค่นั้น แล้วทีนี้เฮาเฮ็ดบ่ไหว เขาก็จะมาเฮ็ดซอยเฮาเอง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เขาว่าเฮาปลูกส่ำนี้ เขาว่ามันน้อย ผลผลิตมันจำหน่ายได้น้อย เขาก็ปลูกไปอีก เขาเห็นเฮาปลูก เขาก็ซอยเฮาอีก
เอาง่ายๆโลดก็คือว่าเฮาเฮ็ดของเฮาเองนี่
ใช่
เฮาอยากได้น้อย เฮาก็เฮ็ดน้อยเฮ็ดไปนำนอนเว็นนำก็ได้
ใช่ แม่น
อยากได้เยอะก็ทำเยอะ
แม่น
อ๋อ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ขอให้มีผลผลิตที่เฮาพอใจ
โอ้
น้อยก็ยัง
หลักการเกษตรของเพิ่นนะครับ คุณจะทำยังไงก็ได้ให้ได้ผลผลิตที่เราพอใจ
ใช่
อยากได้เยอะก็ทำเยอะ ใช่ อยากได้น้อยก็ทำน้อย แค่แบบว่าเฮาได้กิน เฮาได้ใช้
ใช่
ชีวิตก็มีความสุข
อันนี้ก็เป็นสวน สวนนี้ก็สวนครัว คือมีมะนาว
นี่บักนาวเพิ่น
ก็ต้องซื้อ
โอเคนะครับ
มะนาว
สุดท้ายนี่เนาะ ผมอยากฝากนาๆเกษตรกรนะครับ เอาแนวคิดของคุณพี่เมธนะครับ ฝากไปเอาไปใช้นะครับ ในแนวคิดต่างๆ หลากหลายอาชีพ แล้วก็หลากหลายแนวคิดก็อาจจะคิดบ่คือกัน จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องเกษตรพันธุ์ไทยด้วยนะครับ